นี่ง่มได้หน่อยนึ่งพอทั้งนั้นมันเผื่อนะอันนั้นมันหลายเพื่อแพ้ดีดูเด้อยขี้โกงนี่ดีูกันทุกคนพ่อแพ้พ่อดีดูกำลังย่างปป้ามาว่าแพ้กอลงกมา มาว่าป้าดกแหงอะไรเดี๋ยวเบิ่งนี่นะอาหารคู่นี่อันนี้ปะ,ป,ะป๊าเฮาจะไปงมหอยทุกคนฮัลโหลสบายดีสบายดีทุกคน, bye. Bye กคนไปอินะเะแลนงครับวันนี้เฮาสิพา,ากันลงคลองสามคนนะ มีน้องฮันนี่ mm. บอแครปแล้วก็เฮาเฮ mm. าสิลงไปหานองไม้แล้วก็หาหอยซึ่งมื้อน,นี้เฮาสิเป็นคนลงเองทุกคนมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่เนาะตอนนี้กำลังย่างไปนี่นี่น้องฮันนี่แล้วก็บบอเครปมาไปกัน3คนขาดใจสามข,าด,า,มขาดน้องแปง้งเนาะน้องแปง้แปงเพิ่นบอ่ออกมาบอก,กัะตันกับบอคุลินแมนยู่บ้านทุกคนกัเลยไปมากัน,กนตอนนี้เากำลังย่างลงนะ แดดแหงอ่ะทุกคนหาเน,นี่ยมาขิดแรงไปกันเลยกำลังยางไปทุกคนบรรยากาศจะแดดแหงนะทุกคนโอ้องอันนี้กับ่าร์เทนเดียทุกน่นอ้อนทุกคน ฮัลโห้เด็ดเ่งอะไรไปเลือร่องมัน่งไมเลยจัก42พอะจักคานเมื่อวานนี่กพิ่ก่อนนี้เนาะกเนี่ยมาว่ามาว่าภาษาไทยจะเอินมากเลยกินแล้วกะลิ่นดับเนีมอดแล้ว มองเก่ามองเดิมเนะแถาเคยมางางจุดเมือาดอกอินทีงามมาเลยโอ้ดอกอินทีทุกคนยังมนหอดเนาะมาหอดแล้วทุกคนก่อนเอาไม้เห,หาหาเอาไม้ก่อนหาหนเอาไม้ก่นอนน่าจะลงหาหอยมีอยู่บ่แหน่งมันมีบ่ มีแตแหน่งมันแท็กเอาเลยพ้อทุกคนมีอยู่เนาะคอแกงปินีนปีนแท็กมาเลยทุกคนบอดแล้วขอนไม้ในเด้อน <c oughs> ี่มีแล้วมีแตแหน่งมันทุกคนพอดีแก่งะแท็กขึ้นเลยน,น,นี่เอาเอายลุมก่อนเนาะแล้วจังขึ้นไปเอา แดดอ่ะดีทุกคนเอาคู่มันน่ะไหมคะเขาเดินบะหมี่บอกใช่ไหมเอาดีเลยแท็กเอ้ยแนางน้อยมันก็เอาแล้วนะเอาแล้วแกถ้าจะแกะแกงมันแซ่บเลยต้องแก่งช่วยพ ก็เดี๋ยวนี้มาบัดเลยประมาณไกี่อนม่มเยนี่อไอน้มน่ะมัม้ พางแล้วเนยมันแทบเดือแล้วจะเราจะไปซ่อมมันมาการความเ้นนี่กระเป๋าอันกระปุดมันาวหนแทบเน้าชิปมีอะไรกระปุดนี่กะเป๋าหญ่กระกเน เอาได้ปุ๊เอาได้มีดปาดเอาทำอันนั้นให้กระกระเสื้อผ้าเท็เอาไปเสื้อผ้านะเสื้อผ้าน่ะคือมีตัดเอาตวกระปูดมัน แห่งนานฮันเออนี้าวกใหญ่นะผมสอกัดมีดกัเอามีดมีเห่ามากมีน้ำแขี่ตัดอันไมนี่หลาปลาแทกปแทกขึ้นปีนแถวลุ่มนี่ม่มี มีแต่กระตูดน,น้อยน้อยเออ,อพ่อแก่งเจยได้นี่น่ะมามันหักเอาโลดมินงัดครั้งหนึ่งเอออันนี้เอาได้กระตายน่ะทุกคนออื บาเทคนังชงยอเลยทุกคน,นมามอแอยู่ลมต่ามีติโอ้ๆๆๆโหัลโลาดโลัหลฮหลหลลฮหาห บอเทกมุนปานอะอยู่ทั้งผู้ได้แท็กลงน้ำสูกันแห้งกับกันเอาหน่อยไหมทุกคนแดดป็นอยรอนงมาเอายูพอใช่ปะมดแงมดแดงไฟทึ๊ดทอถทดมดมดมด มมดแดงน้อยก่อเนาะก่อเดียวเด้อทุกคนจะเอาข้อแกงค่อยๆไมหลายไปนะทุกคนจะไปหลา่ชิลงหาหอยโตกอแท็กคนลงเข้าับชิลงน้ำหนะกถ้าเบิ่งวนชิได้ปะคนชิล่งนยนี่นี่ทางพุ่นเออ เย็นแับนี้ทุกคนปืดตีปืดแล้วมันบ่อันนี้นี่นี่นี่ได้แล้วหน่วยแรกหน่วยแรกแย่งมาเขาปืดเอาบอสได้หอยหน่วยเดียวเสร็มได้หอยนหางเนาะกระปืดเอาล่าวะนี่หน่วยที่สอง อืหน่วยที่สามนี่ขาได้แล้วทุกคนของกินแรงไหน,นี่กะมีหอยกัน,น,นหไหม,ม,มนั่นมีเลิกบอกออลาะหาตามน,นี้ไปนะทุกคน หอยจูบน่าหลายอยู่เนาะปกติเป็นคนมีลงน้ำนะทุกคนยานแต่เมื่อนี้พร้อมลุยน้ำมันมีเลิกเนาะถ้าน้ำมันเลิกเขาก็มีเท่าไรมีแต่หอยจูบกุง้ง ตัวน้อยมึงขี้มัดมันมีได้พักตบเกมอมันก็อยู่ตามดินไปพักตบอยู่ฝั่งน้ำมันถูกฝั่งเฮามันมีเละไปพูดกับบมีบะพักตบแต่น,นี่งมได้หน่อยนึงต้องงมเอาหรอ มันอยู่เลิกนี่นะทุกคนท้องงมมาหอยจูบหอยจูบหน่ะยซีนาวมันจะได้งมเองไมไใบมันเลิกมีหอยกับกี เอาแล้นะหอยจูบก,ก็มีนะเอาหอยจูบดีกว่าจามเมันมุบมอ,อ่ามุบมุอยู่ได้เล็กว่านี่มัน,ม,นมันมีได้มุงจับอ,อืมยู่น่กระโบกนี่เล็กยู่นีโจโอกนะอืมเตีมยยูบไา

ไปงาไปทางพูฮกถ้าไปทางพูถ้าไปทางพูมันเป็นแปลกเราคนไทยก็ได้อยู่เด้อ เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่สางพียลงมาแต่มาอยู่นี่สี่ปีแผน้ำผลน้ำผลเนาะเยเนี่เอามงเดียดมองเดียดเต็มคู่ ตัวตัวไวขึ้นไม่ได้มไม่มีไม่าใขึ้นแหละถ้าแท็กยังลงนี่เนาะทุกคนสูภาพคงจีนเฮกี่นมตรที่อยู่ในเซอร์ พอทั้งนั้นมันเผื่อนะอันนั้นมันหลายไม้หลายย่างเธอก็ไม่นัง่งทางนู้นมันแดดมันแดดสีแกนไม้ป้ามืหมันมันมีได้พักตบแต่ว่าเราต้องงมอ่ะ แกเอาน,น้ำไม้ไม้เ,เมื่อไปต้มแกไม่แรงแกงน้ำไม้พอดีแกงได้เหน,นีน่ยนน้อยนะคะแต่ขี้ค้านอย่างนึงค้านเก๊ะไม่ค้าเย็นดีแน่นั้นนะ จนทรงตีนเฮอ,อันนึงใด้ทรงตีนแล้วร้อนเดียดเลยลอยไปแล้วมาถลุดใส่เจ๊น้องไม่ท้าบะเท็บทบะเท็กมันยังลงอันน่ะข้าบอกบกับตันกับรติน้อยอยู่ จะเป็นต้องชาวพุทยต้องลงเป็นหมู่ผสมนี่เลี้ยวเดะมาได้สนิมม้เลี้ยวมือแกงกินแรคน,ห,นหอยบ้างครับหอยหอับทูนทุกคนเต็มพูน้อยนี่ปะลงไปเก็บเอาหอยจูบอยู่คู่ต่อเอาสิอันเอาเมื่อแกงตอนนี้เราก็พากันยาง ที S <S ่ไปอันเอาหอยต่อทุกคนทางนะทางมองหาหานองม่คะน้องทุกคนขึ้นมาแล้วนะแต่อันเอาหอยแกะน้ำให้ค่ะป๊าป๊าบอทิมาโกยเพื่อแขกโกยซุปแม่สิโกยท่านหาหอยจุกทุกคน มีไหมกับมิมี่มนะแต่ก่อนมิมี่โอ้คู่คู่คู่แท็กมิมีทุกคนป้าทั้งน้ากระแปดไปเลยอะ่ะปกติทั้งพวกอ่ะที่เป็นป้าพักตบได้ทำ้งน่าลอยน้ำลิ้นแล้วแบบนี้มาตีกันีจัด เดีจ้าอันนี้ก็ปิ้งจับทุกคนทั้งนี้อย,อย่าออถอยแล้วยังเนาะอู้ถอยน้ำมันบ่มีแจ้งเซอร์ฮันนี่เลยแท็กมีได้ทกุกคน ยานปีมันมีมีหอ,อ,อยสุดนเป็นออจนเออเือดว้ายี่ได้หอยจุบันไม่ได้นะทกคนดอกินทีทุกคน งามมาดิดอกงา,งามดอกไม้งาม,งามต้องครูกับเพื่อนงามอจับดูอันบนน,นี้งามแห้งทุกคนอันนี้สีแดงกับสีดแดงเนาะลองมาเหาเบื้องสีชมพูเหมาะไหมเหมาะเหมาะรถเจ้หน้ากับเงาะปลาเขาเซอร์เซอร์นะนิสสูรแล้วเนาะเขาจะเป็นเงาะปลาและมีเป็นรถเาหนางามแห้งเขาเขากินกับแกงหน้าไม้ได้ดอก บ้านาเฮาเฮาเคยเห็นเขากินกัะแกงน้ำมัทุกคนจาค้าคูแต่ว่าเป็เตะแซ็บนะมากินนะม้วนข้าวม้วนข้าวะลุฮัน<อ>กับมะโกยจักมะโกยอยังบาร์เทกโออ้าตะกโนอไม้นี่มาเบิง่งนคาลินอันนี้มะเกาะเกาะไปเรื่อยหันแม่อันดอกอินทีน, <c oughs> นี่เพชรีหาดนะนี่ดอกอินทีอ,นนอ้าวว่าบอเกาะคือกัน <c oughs> ตอนยังน้อยดออันนี้นะเพื่อสิหาดมาโอ้พระสมักนาเพื่อสิมดนะเธอมาโซดูฮันนี่ยังจังอันปะบอเท็กเดะยังไงเพื่อแพ้ดีดูกด้วยยังน้อยดอลินหนักอะไรดอลินทีอามาริน นี่ยังอันเดียวเพื่อศิชนาอะไรไหนเอ้ยเนี่ยี้โกงวะเอาดีๆอย่าเด็กอย่ารักเด็กของเงาได้ไว้ตัวคิโก้ตัวดึงแห้งเต้มาชมรถอลไรมาขอไปชิคาดไปชิแพ้อันดีๆหนานานหูมาอะไรอะไรอ่ะดีเจเอ้าป่ะเจ้ งน <Tipp ett> <m> ี่ดูก <FELIPE division> <AMA easier> ันดูก่อนพ่อแพ่พ่อดีดูเพลงดังฟังชัดอันนี้แพรนะทุกคนเมิรก่อนอันเท้าแกะเอาตัวนี้มาเลยนาะมือเมื่อตอนนี้เท้าคอโตนี่คอโตกลับก่อนไปเกลบมาเดย์เดี๋ยไปเอาเกลบก่อนนะทุกคนเดดป๊ะป๊าอย่าลืมมันไปเก็บเอาพักบงต่อเด้อมือนี้ก็มาหาหอยทุกคนก็ไดไหลเติมเนาะ ห้อยข้างหน่อไม้กำลังยา,างเมื่อทุกคนเลยแดดดีแล้วก็เป๊ะเมื่อถ่ายคลื่นแล้วก็สีหน่อไม้ทุกคนเว่าแท็กคุณลงไปเก็บผักบงทุกคนเอาไว้กินครับแจ็บหน่อไม้ต่ำมะฮุ่งอะไรงามถ้าได้ผักบงยางไปฟังผูห้หญงงามแท็ก ผักบงงามเฮงเส้นเอาตายตาเสียงนะเสียงเกิบปะมาไม่เกิบผัดผักบงกินไหมผัดผักบงโยปเก็บอีกเห็นสิผัด,ดง่ามมาลินเนาะป้ายกำลังยางมือทุกคนเสียงนกนี่อ,อยู่บ้างคู่นางคู่ หัหอยกับพักแล้วก็มีหน่อไม้เน่อคงกินเนาอไม่ได้ทุกคนไปหามามื้อนี้ก็ได้ไดสมนี้เนาะทุกคนคลิปของเนาก็บจบเพลงเท่านี้แล้วทุกคนเราไปหางอม,มหอยกำลังหน่อไม้อลไรกัเราจะไปเฮ็ดต้มหน่อไม้เห็ต้มตแกงล็ดทุกคนไปต่อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายขอบใจทุกคนดน้ทีท่เข้ามาติดตามเลยครับชมคลิปข้างหนาก็จบเพลงครั้งนี้อกินไหม